คลิปนี้เราพาทุกคนมาดูงานจุดเตาหัวรถจักรไอน้ำของรอบเดือน 7 ปี 2025 กัน โดยเราออกเดินทางจากสถานีรถไฟชุมทางตลิ่งชัน โดยนั่งรถไฟพิเศษชานเมืองเข้ามายังสถานีธนบุรี ระหว่างทางเราก็จะเห็นวิวของการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มซึ่งจะมาสุดปลายทางอยู่ที่บริเวณบางขุนนนท์นั่นเอง
อันนี้ก็บันทึก ตรงที่รถจรัญนะครับถนนจรัญสนิท
โดยรถไฟฟ้าตรงนี้ส่วนหนึ่งก็จะใช้พื้นที่ทางร่วมกับทางรถไฟเดิมพอมาถึงสถานีธนบุรีแล้วเราก็ได้เห็นบรรยากาศของความเปลี่ยนแปลงจากการมาถึงของรถไฟฟ้าสายสีส้ม
อันนี้เห็นมีควันแล้วหน่อยๆเนาะ รถไอ้น้ำอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะครับ นี้ก็เป็นส่วนของหอสัญญาณธนบุรี ซึ่งถ้าเป็นสายสีแดงมาตรงนี้ก็จะต้องเป็นร้านสัญญาณไฟฟ้ากันแล้ว
และรถไฟฟ้าสายสีแดงที่กำลังจะมาในอนาคตเมื่อมาถึงโรงรถจักรเราก็เห็นพี่ๆน้องๆรถไฟเริ่มจุดเตาหัวรถจักรไอน้ำขึ้นมาแล้วก็จะมีควันออกมาบางๆ
หายไปแล้ว ก่อนหน้านี้เขาทำย่านขึ้นมาเนาะแล้วรู้สึกว่าทางเข้าย่านมีปัญหาสวัสดีครับ
โดยในครั้งนี้เราก็ได้พบกับน้องๆคนรักรถไฟอีกเช่นเคย
สวัสดีครับเดี๋ยวมีสติกเกอร์แจกรอหน่อย
น้องๆเหล่านี้ก็จะมาช่วยพี่ๆคนรักรถไฟพนักงานรถไฟ
ก็มีน้องๆมาช่วย
ในการทำความสะอาดตัวรถเพื่อเตรียมออกให้บริการในวันถัดไปนั่นเอง
ทำความสะอาดมาขัดรถไอ้น้ำกันนะครับ ที่เขาก็มาดูแลระบบตัวรถเนาะ
และเช่นเคยเมื่อมาเจอน้องๆกลุ่มนี้แล้วเราก็ไม่พลาดที่จะทำสติกเกอร์ลายรถไฟ
อันนี้มีควันออกมาแล้วพอเดี๋ยวเปิดไลฟ์ กันทำความสะอาดรถ
หัวรถจักรไอน้ำสุดพิเศษมาแจกทุกคนอีกเช่นเคย
เนาะ ก็เหมือนเช่นเคย
โดยสติกเกอร์ที่เราทำออกมาในแต่ละครั้งนั้นจะมีลวดลายที่ไม่เหมือนกันเพื่อให้ทุกคนสามารถนำไปสะสมได้ตามความชื่นชอบนั่นเองธีมในการออกแบบหลักๆอาจจะขึ้นอยู่กับสถานที่ที่หัวรถจักรไอน้ำจะเดินทางไปในวันถัดไป
ก็เป็นปกติที่น้องๆกลุ่มนี้ที่เป็นคนรักรถไฟเนี่ยเขาก็จะมาช่วยกันทำความสะอาดซึ่งเราก็เห็นว่าเป็นเรื่องดีเนาะ รับสติกเกอร์กัน ยังไม่ได้ฟรีเอาเลยหยิบเลยหยิบเลย
หรือเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงอย่างเช่นตัวอย่างของสติกเกอร์ในครั้งนี้ซึ่งเป็นลายโรงรถจักรธนบุรีซึ่งสื่อถึงความเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ตรงนี้จากยุคไอน้ำสู่อนาคตนั่นเองใครที่เจอเราในงานรถจักรไอน้ำสามารถขอรับสติกเกอร์ได้
อั นนี้ นะฮะก็มีหลายลายเนาะ รอบนี้มีทั้งลายที่เป็นลายรถไอ้น้ำแล้วลายรถจักร สวยงามนะ นี่ฮะสติกเกอร์ที่เราแจกน้องนะครับ เป็นลายอะไรเอ่ย
ลายฟิก
เลยนะครับ แจกกันฟรีๆ
กับรถไอน้ำ
ใครที่สนใจสามารถดู
รถไฟไทยครับ
ลายอะไรเอ่ย
คลิปเต็มได้ที่หน้าช่องของเราเลยนะครับ
BTHN รถจากไอ้น้ำแล้วก็ GEA ครับ
สั่งซื้อของใช้ลายรถไฟได้ที่
ที่ไหนอะ
เรียวแฟน
โรงรถจากธนบุรีครับ